แดงนัวแดงนัว
เตรียมตัวนะครับ
กิจกรรมยามว่างนะครับ
ไปแล้ว เอาไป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 
หนึ่งไลค์ หนึ่งไลค์
สวัสดีครับนานานะครับวันนี้นาเว็บพานานามาที่ หนองหมดอีกแล้วนะครับ ครับตอนนี้มาก็เป็น อี พี สามนะครับเป็น แมตช์ครั้งที่สามนะครับน้ำสามนะครับที่หนองหมดซิตี้นะครับ วันนี้นาเว็บก็ มานะครับตีสวายนะครับไซส์บิ๊กเหมือนเดิมนะครับ กับ งานหัวเชื้อแดงนัวนะครับ วันนี้นาเว็บก็จะ เฝ้ายามสวายอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับคันระยะวันนี้เราก็ตีคันระยะเก้าฟุตนะครับ กลางบ่อนะครับ งานที่นาเว็บตกวันนี้ก็จะเป็นงานตะกร้อวิ่งแล้วก็งานตีทุ่นนะครับ
แดงนัวแดงนัว
นะครับโดย โดยการใช้หัวเชื้อแดงนัวนะครับ
ลุยครับแดงนัววันนี้ลุยอีกวันหนึ่งนะครับ
แต้มในชิ้นเกี่ยวนะครับ ก็ลองมาดูนะครับแล้วมาติดตามว่านาเว็บจะมีผลงานฝากนานาหรือเปล่านี่ครับ บ่อหนองหมดนะครับสวายขึ้นเยอะเลยนะครับ วันนี้เราจะทำได้กี่แต้มนะครับมาดูกันนะครับ
หัวเชื้อแดงนัวนะแต้มชิ้นเกี่ยว นิดหน่อยอ่า เสร็จแล้วก็หุ้ม หุ้มครับ ตัวนี้งานลอยนะครับลอยกระสือนะ ก็ ก็จะเอา ฝังด้านข้างเหมือนเดิมนะครับฝังด้านข้างเหมือนเดิม โปะด้านข้างนะ หุ้มนะครับ เขาเก็บเศษนะ กินระยะกลางบ่อนะไม่ไกล โอเคครับลุ้นต่อครับ
สำหรับวันนี้นะเว็บก็มีกิจกรรมดีๆให้กับน้าๆนะครับสำหรับการตกปลาสวายในวันนี้นะครับนาเว็บมีรางวัลพิเศษนะครับ สำหรับน้าๆที่ใช้หัวเชื้อแดงนัวนะครับในการเยื่อสวายวันนี้นะครับ ใครได้น้ำหนักสูงสุดนะครับนาเว็บมีรางวัลให้สามร้อยบาทนะครับ ก็มาติดตามดูครับนาๆไหนที่ จะเป็นผู้โชคดีในวันนี้นะครับ มาแล้วครับแต้มแรกนะครับ เป็นงานตีทุ่นนะครับ นะครับ เห็นฝูงขึ้นนะครับหน้าเว็บตีเข้าไปที่กลางฝูงนะครับ
โอ้ยครับ เด้อขวาไหนเด้อขวาไหนนี่ โอเค อืม เอ๊ะเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห อ่ะยกไป
หัวเชื้อแดงนัวครับทำงานแล้วครับเช้านี้ ตัวแรกของบ่อครับขึ้นมาละ ฝั่งนี้นะครับฝั่งทางทิศใต้ ครับสุดยอดครับ โอเคผมครับ
เดินครับเดินครับเดินครับขวาขวาไกลขวาไกล ขวาเด้อขวาเด้อ งัดประมา เด้อสายน้อยเด้อสายน้อยโทษเด้อขวานิดนึง ขึ้นละจะขึ้นละ ขอเบอร์สี่เด้อขอน้อยเด้อ
เดี๋ยวแล้วเด็กหนึ่งหายไปไหน
ว้าว
บอกว่าที่เด้อไอ้ก้า
น้อง โอเคขอบคุณครับทุกคน มา แดงหนวดแดงหนวดยกไปเลยลูกเดินไปพุ่นเลยขอบคุณครับโทษที่เด้อทุกคนเด้อ ครับครับเราควรเนาะ หนึ่งเมาเลยเหรอ หนึ่งเมามาแล้วมาแล้วลามลามเชือกเชือกเขาเชือกนี่ ป๊าบ
ครับแดงโดทำงานครับฝากไว้ด้วยนะครับ
วิตเลยที่โยนเลย เสียครับ
ลามไหมเนี่ย เออ
โอ้โหตัวนี้ครับ ไซบิ๊กครับอ่ะ นานาเขาได้มาแล้วนี้นะมาลุ้นรางวัลช่วงบ่ายสามนะครับใช้
แดงนัวครับผม
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน้ากล้องหน่อยครับโชว์หน้ากล้องหน่อยยกโชว์หน่อย วันนี้น่าจะติดรางวัลนะนี่น่าจะมีติดนะมีลุ้นรางวัลนะครับเพราะว่าครับก็สรุปวันนี้นะครับแมตช์ที่หนองหมดนะครับเป็นแมตช์สายเหมานะครับ เป็นน้ำสาบนะครับวันนี้ สำหรับหัวเชื้อแดงนัวนะครับนาเว็บวันนี้นะครับเก็บคนเดียวนะหกแต้มนะครับถือว่าปิดแมตช์ได้สวยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับสำหรับนาเว็บนะ อ่ะดูกันหน่อย หกแต้มครับสวายไซบิ๊กนะครับอ่ะขอหน้ามาช่วยหน่อยครับ หาแล้วครับโอ้โหได้ไหมเนี่ย นะครับ สำหรับหัวเชื้อแดงนัวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าสำหรับร้านค้านะครับ ตัวแทนจำหน่ายในจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะมีที่โอซาก้าฟิชชิ่งนะครับคาวบอยฟิชชิ่งนะครับ แล้วก็เจแปนฟิชชิ่งนะครับสำหรับร้านค้าไหนนะครับที่ต้องการนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อมาทางเพจได้นะครับสำหรับวันนี้สำหรับงานหัวเชื้อแดงนัวนะครับ ชัวร์ป้านะครับหกแต้มนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ครับนี่แกล้ง
ครับช่วงกิจกรรมพิเศษนะครับปลาหนังใหญ่สุดกับหัวเชื้อแดงนัวนะครับ ก็ยินดีกับนานานะครับที่ได้รางวัลไปครับที่หนึ่งครับน้ำหนัก แปดจุดหก กิโลครับตอนนี้ได้ถึงที่หนึ่งไปนะครับ แล้วก็มีที่สอง แปดจุดหนึ่ง นะครับที่สาม แปดจุดหนึ่ง นะครับ ยินดีด้วยนะครับขอบ ทีมงานก็เก็บงานปลาเก็ตได้เยอะเลยนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้หกหางนะครับ แล้วก็ทีมงานนานานะครับ ที่ใช้หัวเชื้อแดงนัวนะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับ อี พี ต่อไปนะครับ
สาม แดงนัวชัวร์ป้าด
ชัวร์ป้าบ
โอเคครับ